สวัสดีครับ ชาวครีเอเตอร์ครับ วันนี้ผมก็จะพาไป ตลาดนะเราจะไปหากับข้าวมาไว้ตุ๋นเพื่อที่จะทำกับข้าว กินกันนะครับผม ไปด้วยแมงกะไซ คันขาวของผมนี่เองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันเลย ตอนนี้ก็มาซื้อเนื้อนะครับ ร้านเนื้อสดนะครับ ตอนนี้ก็ซื้อเนื้ออยู่ สั่งไปแค่100เดียวนะครับเนี่ย ซื้อเสร็จแล้วครับเนี่ยได้เนื้อมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ไทยฟู้ดนะครับ ก็มาซื้อเนื้อหมูเพิ่มเติมนะครับ นี่ราคาอะไรเขาก็จะมีบอกอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เป็นราคาที่โปร่งใสดีนะครับ โปร่งใสดีแล้วก็ถูกดีด้วยนะครับ ก็ ชอบมาซื้อที่ตรงนี้ครับ เพราะว่ามันเป็นร้านใหญ่ด้วยเนาะ ซื้อที่เดียวจบครับ ไม่ต้องไปหาวิ่งซื้อที่อื่นอีกแล้ว ก็ ชอบมาที่ร้านนี้นะครับ มันสะดวกดีครับผม ตอนนี้แม่บ้านก็กำลังไปซื้ออยู่นะครับ โอเคนะครับ ผมรออยู่ด้านนอกครับเกียรติเดินเข้าไปนะครับ <laughs> ตอนนี้มาแล้วนะครับก็ได้หมูมาแล้วได้อะไรมาบ้างเนี่ย
ได้หมูอย่างเดียว
หมูอย่างเดียว
หมูสไลด์
หมูสไลด์เนาะ
ใช่
ราคากี่บาทเนี่ย
59 บาทเอง
59 บาท
ได้เยอะด้วยนะ
ได้เยอะ ได้เนื้อมาด้วย
ซื้อผักต่อ
ซื้อผักต่อ
ลืมให้ไปสั่งเครปให้ลูกอ่ะ
อ๋อ แล้วเราก็มาเลือกซื้อผักต่อกันเลยนะครับ นี่ก็เดินซื้ออยู่นะครับ ตอนนี้ก็มาหาผักเพื่อที่จะไปทำกับข้าวนะครับเนี่ยตอนนี้กำลังจ่ายตังค์อยู่ ผักสดมากครับสวยด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ สดมากอันนี้มาเลือกซื้อที่ นี่เลยนะฮะนี่แยกอะไรอะ แยก9อ่ะ รามคำแหง166นะครับ เป็นผัก สดๆจาก สวนเลย ของเขาดีจริงๆครับโอเคครับ ตอนนี้ก็เติมน้ำมันอยู่นะครับพักเติมน้ำมันแป๊บหนึ่ง